สวัสดีค่ะ พบกับรีวิว Coach by Gunn อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้รีวิวรุ่นนี้ค่ะ Small Town Bucket Bag นะคะ สองสามหนึ่งสอง ค่ะ จะปิดโดยมีกระดุมแม่เหล็กอยู่ทั้งสองด้านนะคะ ตรงกลางจะเป็นหนึ่งช่องซิปค่ะ รุ่นนี้มีสองสายค่ะ สายสั้นกับสายยาว สายสั้นสามารถสะพายไหล่ได้นะคะ สำหรับคนที่วงแขนไม่กว้าง สายยาวถอดได้แล้วก็ปรับระดับได้ ด้านในจะทะลุถึงกันแบบนี้นะคะ กระเป๋าสตางค์ใบยาวใส่ได้นะคะในแนวตั้ง แต่ว่าจะปิดกระดุมไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นกระเป๋าสตางค์ขนาดกลางหรือขนาดเล็กใส่ได้สบายค่ะ ขนาดกำลังน่ารักเลยค่ะรุ่นนี้ ถ้าใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงนะคะ ก็อาจจะจุได้มากกว่านี้อีกหน่อย แต่ก็อาจจะเทอะทะไปนะคะ เอาเป็นว่าโดยส่วนตัวถือว่าไซส์นี้นะคะ เหมาะกับคนตัวเล็กเลยค่ะ แต่สำหรับสาวๆที่มีรูปร่างสูงใหญ่ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าพกของไม่เยอะค่ะ สรุปแล้วก็เหมาะทั้งสองแบบค่ะ และช่องของเราจะเน้นการรีวิวเป็นหลักนะคะ เพราะสินค้ามีจำนวนจำกัด แต่เพื่อนๆสามารถรับชมรีวิว แล้วนำไปตัดสินใจซื้อในครั้งต่อไปได้ค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการรีวิวครั้งต่อไปด้วยนะคะ